ो कोताय नापोकातैलतनाय मा फल श्रीशासु ญาติสามไว้แผ่ไปทั้งสามโกธาตุหลวปาจิกัพระสานธรรที่ยังว้ว่าทาเกิดทั้งสแดนโลกธาตสิ่งที่โยงเก็บพันระทุกม่อแต่ให้คู่ของค์กองกรมโทว่าเม็นขงธรนาและสาขาผูุย้าที่าวจะช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ทีใจรยาิดาวนะไว้มองไปในสิ่งที่อธิฐา

じゃあ、でしーなーら。